สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดป่ากิติยานุสรณ์นะคะ วันนี้เป็นวันปีใหม่เราจะมาทำบุญเป็นฤกษ์งามยามดีที่จะเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปทำบุญที่วัดเป็นวัดพระนอนของขอนแก่นที่แรก The best ของขอนแก่นเลยก็คือวัดป่ากิติยานุสรณ์เป็นวัดพระนอนที่ใหญ่มาก แล้วก็มี โบราณสถานที่สวยงาม เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า การทำบุญวันนี้เราจะไปไหว้พระ แล้วก็ไปให้อาหารปลา แล้วก็เดินชมบรรยากาศในนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เราจะพาไปเดินดู รอบๆโบสถ์ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเอาของ เห็นปะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นวัด พระพุทธแก้วมณีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 14 องค์นะคะที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นอีก เยอะมาก วันนี้คนมาเยอะมากเลยเราจะพาไปให้อาหารปลานิลปลาสวายปลาซัมติงอะไรทุกอย่างอยู่ที่สระวัดแห่งนี้ทุกอย่างเลย ถ้าคนตกลงไปก็คือคนตุยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ครับ เราก็จะพามาไหว้พระอีกที่หนึ่งที่เหมือนของจริงมาก ทั้งหมดนี้นะคะเป็นรูปปั้นนะคะที่เหมือนจริงมาก ซึ่งเราก็จะมาไหว้อีกครั้งหนึ่งกัน ก็เป็น ตรงเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่มั่นภูริ ตุโตเหรอ แล้วก็หลวงปู่ชอบสายมณี เฮงๆปังๆนะคะปีนี้เรียนหนังสือเก่งๆ เงินไหลมาเทมาเนาะ เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง และเราก็ถึงไฮไลท์ของวัดป่ากิติยานุสรณ์นั่นก็คือ พระนอน ตอนนี้นะคะเราก็จะซื้ออาหารปลาเรียบร้อยแล้วก็เป็นขนมปัง ซึ่งอันนี้น่าจะคนกินได้เนาะ เราจะมาให้ปลาแล้วมาเช็คว่า ปลาที่นี่ ตัวใหญ่จริงบอ ปลาตัวน้อย ปลาตัวใหญ่ปลา เอาก็ ปลาตัวใหญ่จะอยู่ฝั่งทางโน้นนะคะ แต่เราเลือกที่จะมาให้ฝั่งทางนี้ เพราะว่าน้องๆโดนทอดทิ้งก็คือไม่ค่อยมีใครมา คนก็จะอยู่ตรงนู้นมีแต่ปลาตัวใหญ่ซึ่งมันใหญ่แล้ว ให้พวกน้อยๆตัวโตมันได้สแต็กน้ำเนี่ยมันไม่ได้กินจักเทื่อ เราพูดคำหยาบในวัดขอโทษนะคะ แล้วก็จะขอตัวไปให้อาหารปลานะคะ แล้วเราจะไปเจอกันที่สีเวียง เป็นไดโนเสาร์ของภูเวียงเนาะก็คือภูเวียงจะขึ้นชื่อไดโนเสาร์ของจังหวัดขอนแก่นเราไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สีเวียง ภูเวียงเป็น สวนไดโนเสาร์อะไรนี่แหละที่เด็กๆชอบมา ซึ่งสาเหตุที่เรามานี่เราจะอยากจะนำเสนอไดโนเสาร์ของที่ภูเวียงว่ามี อะไรบ้างเราจะพาไปเที่ยวชม ไดโนเสาร์ที่นี่ว่า มีแบบ แต่มันก็แบบเก่าๆทั้งนั้นเลย ไปดูกัน ข้างหลังของเรานะคะจะเป็นไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ที่ หาได้ในภูเวียงเนาะ ตกไก่อีกแล้ว จะพาไปดูไดโนเสาร์ บอกเลยว่าทุกตัวชื่อซอรัสทุกตัวแต่คำนำหน้าไม่รู้ นี่คือไดโนเสาร์จริงๆมันจะมีตัวที่ สามารถหยอดเงินนะแล้วก็ร้องว้าวว้าว เพราะว่ามันต้องเสียตังค์10 บาทซึ่งฉันขี้เกียจเสียตังค์ฉันก็เลยไม่เสีย เพราะฉะนั้นจะพาไปดูเฉยๆไม่เสียตังค์หรอก ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำกั้นไม่ให้คนน่ะข้ามไปขี่หรือว่าอะไร ก็จะมีแค่เจ้าหน้าที่นะคะที่สามารถไปได้ โอ้ยหอบ คอยาวที่กินพืชนะคะมันไม่รับประทานเนื้อสัตว์มันจะกินแค่พืช เราจะพาไปดูตรงนู้นอีก ตอนนี้นะคะเรามาถึงไดโนเสาร์ตัวนี้มีชื่อว่า ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือ น่าจะเป็นไดโนเสาร์กินสัตว์เนาะกินเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้ดูจากฟันมันที่ทำจากปูนแล้วก็ตัวที่ทำจากปูนแล้วก็มีโครงเหล็กที่อยู่ข้างในแล้วก็ขนาดตัวก็คือ สูงกว่า ประมาณ3 เมตรเนาะ แล้วก็มีตัวอื่นๆอีกมากมาย นั่นคือตัวนี้ แล้วก็มาดูฝั่งนี้ดีกว่าอ๋อ พาทัวร์ไดโนเสาร์เหมือนเด็กๆเลย ตรงนี้ก็เป็นไดโนเสาร์กินพืชคอยาวที่ ไม่ว่าใครจะมาก็จะมานั่ง โพสอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้ทุกคนมาต้องทำเชื่อกูเลยกูจะบอก อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีใครขึ้นไปนั่งไหมนะมันสูงมาก คิดดูว่าถ้าไดโนเสาร์ตัวนี้มีอยู่จริงแล้วเอาหางฟาดคน คนจะตุยเนี่ย จริงๆที่จะมีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์อีกคือต้องเข้าไปอีกสักประมาณ10 กิโลซึ่ง ที่ปีใหม่ฉัน คนอื่นเขาแบบมีญาติพาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้แต่ฉันคือแว้นมอเตอร์ไซค์แมนมาเที่ยวเอง2 คนกับตากล้องก็ไม่เป็นไรเราจะขอตัวไปถ่ายรูปแล้วก็ จะไปเจอกันที่คาเฟ่ชื่อคาเฟ่ว่าอะไรก็ไม่รู้ จะพาไปแล้วก็ไปดูว่าที่นั่นจะเป็นแบบทุ่งนามันจะแบบตกแต่งเปลี่ยนทุกเทศกาลเพราะว่าเจ้าของร้านน่าจะรวยจุกๆไม่รู้ว่าได้กำไรไหมแต่เขาเปลี่ยนแบบร้านแบบเป็นแบบหลายสไตล์เราไปเจอกันที่คาเฟ่เลยนะคะ จบท้ายทริปวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ เวโลคอฟฟี่เป็น คาเฟ่สำหรับเค้กคาปูชิโน่เค้กน้ำต่างๆแล้วก็เลยจะมานั่งจิบเป็นชาเขียวอันนี้แก้วละประมาณ40 บาท คลิปนี้ก็จะจบลงเท่านี้แล้วขี้เกียจไปแล้วเพราะร้อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับทริปปีใหม่ทำบุญเที่ยว โดยการแว้นมอไซค์นะคะเที่ยวเพราะว่า รถ ทางครอบครัวก็ไม่ว่างที่จะพามาเราก็แว้นเองเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย